อ่าเจริญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ เนี่ยทักทายเสาร์วันที่สิบเก้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาพร้อมกับ สายฝน นะฝนตก ตั้งแต่ตีสี่มาละเนาะตีสี่ครึ่ง ฟ้าก็ลงแห้งเนาะฟ้าผ่าเปี้ยงลงมา ดุดุดันวะ ฟ้าผ่าคู่มือนี่บ่คือเก่าละธรรมชาติมันก็มีการเปลี่ยนแปลง คน ก็ตายย้อนฟ้าผ่ากันหลาย เป็นตายานกว่าเก่าวะ แต่มันก็เป็นธรรมดาเนาะมันมีการ เปลี่ยนแปลงนะเออเป็นธรรมชาติ เกิดปรากฏการณ์ เกิด แผ่นดินไหว ฝนตกมี ฟ้าผ่ามาแลบมาแลบมาอะไรแหละ คือบ่คือเก่าอะไรเนาะ นี่แหละมันก็มีการ เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยนะมันเป็นเหตุปัจจัย มันมีเหตุมันอยู่ มันคือบ่คือเก่าเนี่ยทีนี้มันก็มีเหตุนะแต่มันก็ เป็นไปตามเหตุนะคือตามปัจจัย มันเป็นธรรมชาติที่ หมุนเวียนอยู่นะเออ เป็นธรรมดาเลยเออเป็นธรรมดาไม่ได้หมายว่าแปลกประหลาด มันบ่คือเก่ามันเป็นย้อนหยังคนก็เดี๋ยวเกิดได้เนาะ ฝนตกฟ้าร้องแต่ขี้คือบ่เป็นตายานคู่มือเนี้ย มันคือเป็นตายานวะ มันก็คือเก่าอะละนะ โลกเปลี่ยนแปลงเนาะธรรมชาติในโลกต้นไม้อย่างต่างๆเห็นป่ะ มีการทำลายทำลาย มันก็เฮ็ดให้โลกนี่ร้อนขึ้นแน่ อากาศเปลี่ยนแปลงไปแน่ บ่คือเก่าแต่มันก็คือเก่า คือธรรมดา ดังนั้นชีวิตเฮานี่อยู่กับการเข้าใจธรรมชาติเขาเรียกว่า อยู่แบบเข้าใจธรรมชาตินี่สิอยู่แบบเข้าใจโลกเข้าใจ เพราะมันเป็นธรรมดาล่ะ เขาเอิ้นว่าเข้าใจธรรมะ เข้าใจธรรมะก็คือเข้าใจธรรมชาติธรรมดา เข้าใจปรากฏการณ์ที่เออมันมีเหตุของเขา ที่ต้องเป็นไปแบบนี้ บางช่วงก็ ฝนก็บ่ตกเห็นบ่บางปีก็ ฝนบ่ดีบางปีก็แล้งบางปีก็ฝนหลายโพด ฝนบ่มีแล้ง คนก็เป็นย้อนอย่างเป็นนี่อย่างนะ จริงๆก็ธรรมชาติธรรมดา จะเข้าใจโลกได้เราเข้าใจธรรมะ ถ้าบอกเข้าใจก็แล้วทุกข์คือว่าละมีกิเลสมีตัณหามันก็ทุกข์กับ โลกกับธรรมชาติที่ปรากฏ ก็โทษว่าเป็นย้อนอันนั้นย้อนอันนี้ไปละ ที่จริงเราถ้าเข้าใจธรรมมันก็เออวางใจเป็นเห็นป่ะ เออมันก็เป็นแบบนี้มา แบบทุก ปีทุกเดือนทุกมื้อหั่นละ ตกแน่บ่ตกแน่บ่แต่ละปีก็บ่คือเก่าท่วมบางปีก็ท่วม ในรอบจักปีน้ำท่วมในรอบจักปีแล้งนั่นแหละ มันก็มีหมุนเวียนไป อันนี้คือเหตุปัจจัยที่เป็นธรรมดา คือกฎของธรรมชาติ ทีนี้เรามาเว้าถึงกฎของกรรมนะกฎของธรรมะ กฎของ เฮาที่เกิดมาเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์มันคือกฎแห่งกรรมมาละเหตุที่เจ้าของเฮ็ดมาก็คือกรรม โดยกิเลสตัณหาสร้างบุญมาแน่ก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็ต่างกันบุญบุญกรรม บุญบาป กรรมบุญกรรมบาปกรรมนะมันต่างกันโย เกิดมาบ่พบพระพุทธศาสนาก็อยู่ในมุมมุมมองหนึ่งความเห็นหนึ่ง มันก็ใช้ชีวิตแบบบ่รู้อุปทานขันธ์ก็ใช้ชีวิตมีความสุขได้กับ รูปเสียงกลิ่นรส แต่บ่ได้รู้ในเรื่องอุปทานขันธ์นะนะบ่ได้รู้ในเรื่อง ที่ พระพุทธเจ้าสอนเพราะเขาบ่ได้มานับถือบ่มีสื่อที่จะให้เขาได้เรียนรู้ศึกษา แต่ก็มีความสุขกับรูปเสียงกลิ่นรส หรือแม้แต่ชาวพุทธเฮาบ่ได้เข้ามาศึกษาธรรมะคำสอนพุทธเจ้าก็ก็มีความสุขกับรูปเสียงกลิ่นรสไปได้ ก็คือมีความธรรมชาติที่เป็นตัวตนเป็นสัตว์โลก บ่ได้ต่างกับผู้บ่ได้มานับถือ ศาสนาพุทธก็มีความหลงไปในทิศทาง เดียวกันก็คือมีตัวตนสุขทุกข์ไปแสวงหาเงินทอง เพื่อที่จะเอามาซื้อหันซื้อนี้ เสพเสวย รูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์ไป แต่ถ้าว่าผู้ใด เกิดมาพบพุทธศาสนา ได้เข้ามาเรียนรู้อุปทานขันธ์ได้เรียนรู้อริยสัจสี่ ก็สิเริ่มเข้าใจใน ชีวิตในเหตุที่เจ้าของเกิดมาในเหตุที่เจ้าของเผชิญ มันย้อนกรรมย้อนความหลง จังเฮ็ดให้เฮาทำกรรมเฮ็ดให้เฮา หลงไปในทางที่เป็นสัตว์โลก ทำบุญแน่บาปแน่เห็นป่ะแล้วก็เพลินไปว่าสุขแน่ทุกข์แน่ แล้วก็เข้าใจแล้วว่ามันบ่มีที่สิ้นสุดหรอกเพราะว่ายังเป็นสัตว์โลกอยู่มันก็ต้องเกิดอีก ดังนั้นเฮาต้องมาเรียนรู้ที่จะ ศึกษาให้ใจเจ้าของนี่ได้เกิด ความศรัทธาว่าโอ้เฮามีบุญหลายละ ชาตินี้เป็นชาติที่ดีที่สุดละ ประเสริฐสุดละได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าชาติที่แล้วอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้ได้อาจจะเป็นกษัตริย์ บางคนอาจจะเป็นนางสาวไทยก็ได้นางสาวลาวนางสาวญี่ปุ่นก็ได้ดอกนางนางงามหั่นละ แต่มันก็บ่สำคัญเนาะชาติที่แล้วสิดีส่ำใดมันก็จบไปแล้วเห็นบ่ สิเกิดมาเป็นพระราชาหรือเศรษฐี บ่สำคัญแหละเนี่ย อนาคตก็คือกัน จักสิเกิดเป็นหยังข้างหน้านะก็บ่สำคัญเอ๊ะ ฉะนั้นชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่อยู่ในปัจจุบันที่เห็นคุณค่าของชีวิต คือสิ่งที่ประเสริฐสุด ชาตินี้จึงเป็นชาติที่ประเสริฐสุดละได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มารู้เหตุรู้ผล ได้รู้เหตุปัจจัยที่มา ว่าเป็นย้อนหยัง แล้วเราสิเฮ็ดหยังต่อไปในการที่ว่าสิสร้างเหตุให้เจ้าของเนี่ย ในทางที่เป็น สุขหรือเป็นทางสุคติหรือว่าเป็นทางนิสัยที่จะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ นะ นี่แหละจึงว่าเป็นหลักสำคัญ มาฟังธรรมก็อาศัยว่ามากระตุ้นมาสร้างบารมีมาสร้างกำลังใจให้เจ้าของมีกำลังในทางธรรม มันคล้ายๆว่าเฮาออกกำลังแม่นบ่กำลังกายมันก็ ร่างกายก็แข็งแรง อันนี้ออกกำลังใจกำลังใจกำลังของธรรม ก็มีกำลังใจที่แข็งแรงเมื่อเจอทุกข์ เจอความพลัดพรากมันก็บ่ทุกข์มันมีกำลังมันแห้งนะกำลังธรรมมันแห้งมันก็ละทุกข์กับสิ่งพลัดพราก บ่ทุกข์กับความเจ็บ เห็นบ่บางคนนอนป่วยอยู่เนี่ยบ่มีกำลังธรรม มันก็โอยโอยโอยแหละแม่นบ่เจ็บป่วยขึ้นมาก็ย่านตาย บางคนมีกำลังธรรมก็นอนป่วยก็ โอ้ยสบายผิวปะ ไปแล้วก็มีความสุขนอนป่วยก็มีความสุขว่า อันนั้นมีกำลังธรรมคือหลวงปู่หลวงตาเพิ่นนั่งรถเข็นเห็นอยู่บ่ เพิ่นมีกำลังธรรมเพิ่นบ่ได้ทุกข์ แต่คนบ่มีกำลังธรรมไปเห็นหลวงปู่หลวงตาป่วยทุกข์ทุกข์กว่าเพิ่นอีก อืมเห็นบ่ ทุกข์เป็นทุกข์บ่อยากให้หลวงปู่เพิ่นป่วยบ่อยากให้พ่อให้แม่ป่วยหรือแม้แต่พ่อแม่ก็บ่อยากให้ลูกลูกป่วย เป็นทุกข์ก็ลูกอีก อืมลูกป่วยก็ลูกก็ ป่วยของลูกลูกมีกำลังธรรมก็ลูกก็บ่ทุกข์แม่ก็ทุกข์หลายก็ลูก เนี่ยมันเรื่องของจิตใจทั้งหมดเห็นอยู่บ่ ฉะนั้นนี่แหละจังว่ากำลังธรรมกำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องมาสร้างกำลังใจให้เจ้าของให้มีกำลัง เพราะว่าแนวใดเราก็ต้องพลัดพรากแนวใดเราก็ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง บ่มีอย่างยึดมั่นถือมั่นอย่างใดในโลกนี้ เฮานี่หลงกัน หลงมาเกิดแล้วก็บ่หลงที่จะศึกษา ก็เลยเป็นไปตามกระแสของกิเลสตัณหา คิดว่า ชาติที่แล้วเป็นนั่นนั่นนี่ก็ สิสร้างบางคนก็ว่าเคยเป็นพ่อเป็นแม่ก็ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่กันต่อไป ชาติหน้าก็สิเป็นพ่อเป็นแม่กันต่อไป เป็นคู่อาฆาตพยาบาทกันต่อไป เออคิดไปในนี้ก็มีคือกัน นี่แหละมันหลงยึด เพราะบ่มีซื่อมาให้พิจารณาในแง่ของการที่จะละความยึดมั่น จากความรัก ความชังนะเห็นบ่มันผูกผูกเข้าไว้ มันผูกพันนั่นแหละคำว่าผูกพันเห็นบ่ วิไปใส่มันมันกระยะมันยึดเห็นบ่ ชีวิตมาวัดมันก็ห่วงเฮือนห่วงหมาห่วงแมวอย่างมันโพกพันเอาไว้ได้เออเราต้องมาแก้ได้ แก้ปมแก้ปมในจิต แก้ไขจิตว่า มาแก้เชื้อแก้อุปทานนะแล้วคำว่าแก้กับมาถอนอุปทานเพราะว่าตัวยึดเนี่ย เออยึดมันยึดมันโพไว้อะ ว่าของเฮาตัวเฮานี่แหละตัวเฮานี่แหละสำคัญ ไม่ได้แม้นผู้อื่นมาโพเฮาไว้ดอกเป็นย้อนนั่นแหละ ที่ให้เฮาเป็นห่วง ได้ผัวได้เมียแล้วห่วงห่วงผัวห่วงเมียห่วงลูก ที่จริงเจ้าของนั่นแหละเป็นผู้ผู้ ผู้ใจไปยึดเขาอะนะเออยังได้ผัวบัดนี้ได้ผัวมากก็ห่วงผัวแหละ ได้รู้ได้รู้มากก็ห่วงลูกเนี่ยเจ้าของก็ผู้สร้างนะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วก็มายึด มันก็เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงว่าเอออย่าไปสร้างสิ่งที่จะทำให้เราผูกพันไว้ คือว่าความรักนั่นแหละความรักก็คือความผูกพันความยึดเห็นป่ะ นี่แหละมันเป็นทุกข์ ที่ใดมีรักที่นั่นเป็นทุกข์ รักแบบโลกนะรักแบบยึด เนี่ยรักภาษาโลกภาษาสัตว์โลกเขาสิยึดสิหวง บ่ยึดพลัดพรากจากสิ่งที่เฮาฮักเฮาหวง คนใด สิ่งที่เฮาฮักเฮาก็มีเฮาก็มีสุขเป็นสุข อันนี้เป็นธรรมชาติธรรมดาที่ กิเลส เพราะว่าทุกคนมีกิเลสมันก็มีลักษณะ อาการของจิตแบบนี้แหละ เป็นกันทุกคนเห็นไหมบ่ เมื่อใดสิ่งที่ฮักมันก็เป็นสุข เมื่อใดสิ่งเมื่อใดสิ่งที่ว่ากระทบสิ่งที่เป็นตาสั่งเขาก็ทุกข์เห็นบ่โกรธนั่นแหละความโมโหนั่นแหละ นะ มันก็โศกก็ทุกข์อยู่ ทีนี้เฮามาหูธรรมะจังว่าให้ให้พิจารณาตามธรรมอาศัยสื่อธรรมะ คอยกระตุ้นคอยเตือนจิต กระตุ้นให้มีการเรียนรู้หั่นละฟังธรรมดูๆเฮาก็สิมีมุมมองในทางธรรม อันนี้เฮาฟังแต่เสียงกิเลสแม่นบ่ฟังแต่เสียงโลกเขาคุยกันก็มีแต่ภาษาโลกภาษา ที่สิสร้างตัวตนขึ้นมาฮักมาสร้างเดียว ไปวัดแม้แต่มาวัดก็มาเว้าพื้นมานินทา แม่ออกเว้าพื้นลูกเขยลูกเพอ หรือว่าเข้ามาวัดก็มาเว้าพื้นครูบานั้นอาจารย์นี้แม่ชีนั้น อุบาสกอุบาสิกาผู้นั้นผู้นี้เป็นนั่นใด เอออันนี้มันมีใดใดประโยชน์อย่าง คือไม่ได้รู้ว่าเข้ามาวัดเพื่อที่จะ มารับสื่อเพื่อจะน่าใจเจ้าของนะเพื่อละ การปรุงแต่งที่จะไปฮักไปสร้างผู้นั้นผู้นี้ มันก็เลยบ่เข้าใจธรรมะเนี่ยนี่แหละเข้ามาวัดมันก็ยังโง่คือเก่า มันก็มีตัวตนมันก็ เสียไปแหละเออเนี่ยแม้แม้แม้แต่มาเป็นวัดเห็นบ่เป็นพระเป็นชีก็ยังมีการแบ่งเห็นบ่ แต่ว่าเพิ่นแบ่งที่ว่าแบ่งครูบาอาจารย์ คำว่าแบ่งคือนิกายนะคือการปฏิบัติที่แตกต่างกันไม่ได้แม้นแบ่งเพื่อว่าดีเด่นแต่การเฮ็ดไปตาม แบบนี้ข้อวัดแบบนี้เนี่ยเออเพื่อหยังนะเออพระกรรมฐานเพื่อมีข้อวัดปฏิบัติเคร่งครัดนี่เพื่อหยังเราก็ต้องเข้าใจ เพื่อเฮ็ดไปเพื่อการละกิเลส ข้อวัดแบบนี้ปฏิบัติแบบนี้อุบายแบบนี้ เออเพื่อเอามาเป็นตัวกระตุ้นนะเป็นตัวทรมานกิเลสบางทีก็เห็นปะ อาศัยการฉันในบ้านอาศัยการธุดงค์ อาศัยการอดอาหาร เนี่ย ใส่การใส่จีวรอันนี้ก็เป็นธุดงค์เหมือนกันได้เห็นบ่ ใส่จีวรสามผืนเนี่ยของผ้าไตร เป็นธุดงค์ การบิณฑบาตเป็นวัดก็เป็นธุดงค์ คือเป็นอุบายในการที่จะ อยู่แบบสมถะอยู่แบบสันโดษนั่นละคำว่าสันโดษก็ไม่แม้นว่า อยู่แบบอึดๆยะๆแต่ว่าอยู่ตามมีตามได้ตามปัจจัยนะเออมีมีอย่างมากก็ใช้ไปกินไป บ่มีก็ เออบ่ได้ใช้เออ เนี่ยใช้ให้มันพอดีนะตามเหตุ ที่เราได้มาด้วยบ่ด้วยศึกษาใจเจ้าของบ่ให้ดิ้นรน พอได้ดีก็อย่าไปหลงดีใจพอได้บ่ดีก็อย่าไปหลงทุกข์ กินอาหารดีก็อย่าหลง กินอาหารไม่ดีก็อย่าหลงอย่าหลงสุขหลงทุกข์เนี่ยเป็นอุบายในนี้เห็นบ่อยู่แบบเข้าใจเหตุปัจจัย อันนี้ก็นี่นี่แหละเพิ่นสอนให้เข้าใจธรรมะธรรมชาติ จังว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ นะเพิ่นให้ศึกษาเป็นธรรมะ อยู่มองใดก็เป็นธรรมะหมด บ่แม่นว่าเออธรรมะมันอยู่แต่ในวัดทุกมองทุกที่ เพราะว่าธรรมะมันอยู่ในใจใจที่เป็นธรรมใจที่เข้าใจธรรม มันก็มองเห็นทุกอย่างเป็นธรรมนะเนาะ อันนี้มันมี บ่มีซื่อหรือว่าบ่มีความเข้าใจในธรรมนะ มันก็เลยพิจารณาเป็นธรรมบ่ได้ เห็นอย่างก็มีมีแต่การพิจารณาเป็นกิเลส เข้ามาวัดก็เอามาเบิ่งว่าถือใจบ่วัดนี้ บ่บ่ถือใจบ่มา พระบ่ให้พร พระสวด หลายโพดเทศหลายโพดบ่ถือใจข้าน้อยข้าน้อยบ่มาอีแล้ว ไปวัดนั้น มีของดีให้มีวัตถุมงคลให้มีการบอกหวยให้โอ้เป็นตาไปโย ไปแล้วได้ไปแล้วรวยเขาถือหวย เซลเซลโยนะ เนี่ยมันก็มุ่งไปในความ เข้ามาวัดเพื่อที่กูกูจะได้เห็นบ่ นี่แหละชาวพุทธเฮาเข้าใจคาดเขินในคำสอนพระพุทธเจ้า จังบ่ได้ประโยชน์ มันก็เลยหลงไปเป็นสัตว์โลกต่อไป ทั้งที่มาพบ ขุมทรัพย์ อันมีค่าที่สุดคือคำสอนที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์กับมองบ่เห็นกับตาบอดกัน ครูบาอาจารย์สอนให้ภาวนากับมองบ่เห็นว่าคุณมันมีคุณค่ากับปฏิเสธ ปัดไป ปัดมือปัดทิมอะนะบ่ได้ยินฟังธรรมะก็ ฟังไปหั่นละ หูบ่ได้รับอะนะฟังไปซื่อๆแหละฟังเอาบุญ แต่ไม่ได้การพิจารณาบางเทื่อก็ได้เห็นบ่ ทั้งที่ครูบาอาจารย์พยายามสื่อสารให้เฮาเนี่ยพิจารณาตามธรรมให้เกิดความเข้าใจให้เฮาได้เกิดศรัทธา แล้วก็มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้จิตใจที่มันมีกิเลสของเจ้าของ โอ้อันนี้เนาะคำสอนพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนในนี้บ่เนี่ย นี่ยายบางยายหัวเงาะสิตายแล้วจึงได้ยินธรรมะเห็นบ่เพราะว่าเข้าวัดไปบางวัดเขาไม่ได้เทศธรรมะ ไปไปจังหันไปถวายเพล ให้พรแล้วก็กลับบางทีก็ทำ ตัวดีเห็นบ่ ฟันยังครูบาฟังอาจารย์อาจารย์ก็โอ้อาตมาฟันเนี่ยนั้นเนี่ยนี้โอ้นะก็ส่งเสริมกันเห็นบ่คุยแต่เรื่องให้เกิดกิเลสตัณหา เนี่ยได้ประโยชน์หยังในการที่จะให้ใจของละความหลง ในจิตใจ เนี่ย แห้งเพิ่มกิเลสขึ้นเห็นบ่ไปวัด เนี่ยจังว่าบางครูบาอาจารย์มันอย่างว่าพระมาใส่ผ้าเหลืองก็อาศัยผ้าเหลือง หากินกันนี่ อาศัยลาภสักการะจากญาติโยม หลอกมาบมาบวชหลอกลวง หวังลาภสักการะจากเขา แทนที่ละมาแนะนำคำสอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยถ่ายทอดมา พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่เพิ่น บัญญัติขึ้นมาหรือว่า เป็นศาสนาพุทธขึ้นมาเนี่ยเออมันมีอย่างเป็นสาระสำคัญ ชวนคนทำบุญกับแม่นโย บุญในทำเพื่อหยังสร้างประโยชน์ได้ประโยชน์อย่างแน่บุญการให้ทาน รักษาศีลได้ประโยชน์หยังภาวนาได้ประโยชน์หยังเห็นบ่ก็ต้องมีหลักในการศึกษาแม่นบ่เข้าวัดก็เปรียบเสมือนโรงเรียน คนเข้ามาวัดระดับใดให้ทานเข้าใจหรือบ่ มีภัยให้ทานแน่แล้วเออ นี่ระดับให้ทานก็ยังน้อยเห็นบ่ บางคนบาง ชาวพุทธเฮาบางคนก็บ่ได้เคยทำบุญนี่บ่บ่เคยใส่บาตร พอตายแหละจึงทำบุญเทื่อนึง แม้ตายทำบุญเทื่อนึงเห็นบ่งานศพ พากันมาแต่ทำงานมาทำพิธีกรรมนี่นะเฮ็ดบ่ถือเห็นบ่ กาผ้ากับแมบแมบแมบนี่นะ สิเว้าอย่างแค่มีเพื่อเนี่ยบ่แต่หันประเคน ประเคนของให้พระก็มีเปลี่ยนอีกเห็น ยังขาดความเข้าใจ บางคนก็ว่าประเคนนี่หยังจำเอาเลยแหละขี้ขานปานนั้นบ่พระ ยกให้ประเคนนี่คือสิสบายแท้เห็นบ่เนี่ยนี้ก็มีคือกัน มันบ่รู้เรื่องอ่ะนะเห็นบ่ บ่รู้เรื่องการนะที่พิธีกรรมการทำข้อวัดของพระสงฆ์เพิ่นเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเห็นบ่ นี่แหละจังว่า บ่นบ่เข้าใจก็บ่เข้าใจอีหลีได้เออดังนั้นเมื่อมีความเข้าใจเขาก็ต้องมาอธิบายกัน เนี่ยเพิ่นมีข้อวัดปฏิบัติ เพิ่นบ่ให้ฌานเพิ่นประเคนก็เพราะว่าเพื่อละ ความมีกิเลสตัณหา คือมันเห็นกับข้าวบ่ต้องบอกมันกินเอากินเอาแหละแม่นบ่ อันนี้มันมาตัดว่าเอออันนี้บ่ได้ประเคนเฮาฉันบ่ได้มันก็มีสติในการเรียนรู้รู้จักประมาณนั่นล่ะประมาณในการบริโภครู้จักกิน มันมีการเตือนสติให้ศึกษาธรรมะแบบนี้ เห็นบ่เรื่องของวัดเรื่องของพระที่มาบวช มีศีลบัญญัติขึ้นมานะก็เพื่อมุ่งมั่นให้เฮาได้มา รักษาศีลก็คือรักษาใจ การระลึกรู้ ในการที่จะศึกษาศีลว่ามันเป็นเรื่องของกิเลส มันจังว่าศีลนี่เป็น ข้อกำหนดที่ว่าให้ละกิเลสอย่างอย่างอย่างหยาบ พื้นพื้นอย่างหยาบเลยได้ เออผู้ใดกิเลสหนาเนี่ยเออมารักษาศีลนี่นี่บอกมันสิลดกิเลสได้ ฉะนั้นมันดีได้มารักษาศีล นี่แม้นว่าโอ้ยห้อยรักษาศีลบ่ได้เออก็แม้นก็แสดงว่าเจ้ากิเลสหนาแม่นบ่ เจ้าบ่เยอะละกิเลสเจ้าเยอะ มีทุกข์โย ตัวกิเลสเห็นให้เจ้าทุกข์เจ้าบ่เห็นเหตุของทุกข์ ว่ามันเกิดจากการมีกิเลสการมารักษาศีลก็เพื่อมาละกิเลส เมื่อบ่มีการมารักษาศีลเขาก็มีกิเลส เฮ็ดไปตามอำเภอใจเจ้าของ ก็เป็นไปในทางกรรมเห็นบ่ เนี่ยมันก็เลยบ่ได้มีการอบรมใจด้วยอาศัยศีล ก็มีแต่ความหลงไปว่าเออตามที่เจ้าของเฮ็ด ว่านั่นถือถือใจฮะละส่วนมาก บ่เห็นคุณค่าของศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ การรักษาศีลก็คือการรักษาใจ รักษาวาจากายฮะละให้สำรวม รักษาความนึกคิดปรุงแต่งที่คิดไม่ดีนั่นแหละ ให้คิดดีแหละ รักษาวาจาให้เป็นสัมมาวาจา คำเว้าใดเว้าไปแล้วเกิดการเวียดเวียนเกิดการแตกแยกกัน คำพูดที่ว่าผู้นั้นดีกว่าผู้นี้บ่ดีอันนี้นี่มันเว้าให้แตกแยก สายนั้นดีสายนี้บ่ดี วัดนั้นดีวัดนี้บ่ดีอาจารย์นั้นดีอาจารย์นี้บ่ดีอันนี้เว้าให้แตกแยกอันนี้นะ นี่ไปเว้าเว้าเนี่ยนี่นะ ก็เว้าอยู่ดี ไม่ดีเนี่ยใดดีแบบใดมันสิเว้าต้องอธิบายแต่มีได้แม้นโจมตีเว้าแบบโจมตีว่าเว้าให้สร้างนะมีแม้นเว้าให้สร้าง แต่ว่าให้ให้เห็นถึง มุมมองว่าไม่ดีนั้นมันหมายถึงมันเป็น บาปกรรมนะมันเฮ็ดให้คนเกิดการเกลียดชังกัน คือการหลงกันถ้าวัดดีเฮาก็มักแม่นบ่ถ้าบ่ดีเฮาก็ซังนะ เออ วัดนี้ดีเฮาก็มักวัดนี้บ่ดีเฮาก็ซังเฮาก็บ่อยากไปวัดนั้นเฮาจะไปวัดนี้นะทั้งที่จริงวัดก็คือสถานที่ที่ ให้ญาติโยมได้เข้ามาทำบุญหรือว่าให้ญาติโยมได้เข้ามาศึกษาธรรมะ เพื่อพิจารณาใจเจ้าของไม่แม้นเข้ามาแล้วก็ เออ ยึดกันว่าวัดนี้ดีวัดนั้นบ่ดีสายนั้นดีสายนี้บ่ดีเนี่ยเกิดกิเลสในใจเจ้าของอันนี้คือว่าไม่ได้ศึกษาธรรมะที่ถูกต้องเห็นบ่ ก็เป็นไปเพื่อการเพิ่มกิเลสในเจ้าของ เนี่ยก็จังว่าน่าเสียดาย คำสอนพุทธเจ้า เข้ามาวัดแล้วก็ยังบ่ฮู้ตัวว่า ทุกข์ย้อนอีหยังยังบ่ฮู้ว่ากิเลสคือความ เข้าไปยึดในสุข เข้าไปยึดในทุกข์ เห็นบ่มันมาวัดมันก็สุขได้ถ้าพอใจมันก็ทุกข์ได้ถ้าบ่พอใจ สั่งใหญ่นั้น สั่งครูบานั้นเออ มักครูบานี้ก็ได้ได้เออเพิ่นศรัทธานะเอามามักก็คือว่าเคารพนั่นล่ะ เออศรัทธาเพิ่นเพิ่นทำพิธีกรรมเพิ่นสวดมนต์ม้วนสวดมนต์เสียงดังหรือว่าเว้าม้วนเนี่ย เออศรัทธาแบบยึดนะนะแบบเสพ เสียงม้วนกับเสียบเสียงนั่นละนั่นก็เป็นเรื่องกาม เพราะนะสวดมนต์เพราะกับมัก เห็นบ่เมื่อว่า รูปร่างหน้าตาอันนี้ก็อี มันมันมันก็หลงยึดได้หมดนั่นล่ะ คือว่ากะลินั่นล่ะว่ากะลินี่ก็หลงพระพุทธเจ้าเห็นอยู่บ่ เสียงม้วนรูปร่างงามนะไม่ได้แม้ได้ไปฟังธรรมพุทธเจ้าเพื่อ ศึกษา อนิจจังทุกขังอนัตตา อย่ามาบวชเพราะว่าจะเห็นพุทธเจ้าจะฟังเสียงเพิ่นเสียงเพิ่นม้วนแค่นั้น นี่แหละคนเฮาก็มีมุมมองที่ต่างเห็นบอกเข้ามาวัด วัดใดถือใจเฮาก็ไปวัดใดบ่ถือใจเฮาก็บ่ไป อันนั้นอำนาจกิเลส แทนที่สิไปอย่างให้มันได้ประโยชน์ ให้มันได้เกิดการเรียนรู้ศึกษาเข้ามาวัดโดยเฉพาะเข้ามาวัดเนี่ยเข้ามาจนหัวงอกก็ยังบ่รู้อุปทานขันธ์อยู่ ยังบ่รู้ความโกรธความโลภความหลงในใจเฮ็ดให้เฮาทุกข์ยังบ่ฮู้อยู่ มันยังเบิ่งผู้นั้นสร้างเบิ่งผู้นั้นแล้วก็เฮ็ดมีถือใจก็สร้าง เบิ่งผู้นี้เฮ็ดถือใจก็มัก พระรูปนั้น มีการสำรวมกับ กับพระก็ชอบเพิ่นแม่นบ่ศรัทธาเพิ่น พระรูปนี้เฮ็ดตัวพะโวพะเวก็สร้างเพิ่นนะ เนี่ยมันเปลี่ยนไปในทางที่บ่ได้มีการศึกษาได้ลักษณะ ถ้ามีการศึกษาโอ้พระเพิ่นบ่สำรวมก็เออธรรมดาพระเพิ่นสำรวมก็เออดีดีเออเป็นแบบนี้ก็ดีศรัทธาเออ ก็ไม่ได้หลงก็เข้าใจว่าเออเฮาควรสิ เออศึกษาจากการกระทบแบบใดจากพระจากชี จากบุคคลนั้นจากบุคคลนี้ทุกคนอะไรเห็นไหมบ่กระทบอย่างก็ได้ศึกษาธรรมเห็นบ่เพราะว่าได้มาฟังธรรมได้เข้าใจธรรมมันก็เลยเกิด การศึกษาในธรรม อันนี้เราเข้ามาวัดก็ไม่ได้หูจักธรรมไม่ได้หูจัก การพิจารณาใจเจ้าของ ก็เลยทุกข์คือเก่า ไม่ได้ประโยชน์อย่าง เข้ามาคู่มือก็ยังบ่หูเหลืองอย่าง นี่มันจึงเป็นว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะ ถึงว่าหลวงพ่อเพิ่นก็เน้นให้เฮาได้ ฝึกลูกศิษย์ให้เทศธรรมะอธิบายธรรมให้ญาติโยมได้ฟัง เพื่อบางคนได้ฟังแล้วก็เกิดปัญญาเกิดความฉลาดในการเรียนรู้ใจเจ้าของมันเฮ็ดแนวใดเฮาจังบ่ทุกข์ โอ้พระพุทธเจ้าสอนในนี้เนาะ เนี่ยก็เผยแผ่ในสิ่งที่เป็นความจริงให้เดี๋ยวฟัง ครูบาอาจารย์ศรัทธาคำสอนพุทธเจ้าเพื่อความพ้นทุกข์ ผู้คนมีความศรัทธามีความเข้าใจในธรรม มันก็เกิดความเมตตากันก็เยอะ ซอยเดี๋ยวให้เข้าใจธรรมะในนี้แหละ ดังนั้นทุกคนเข้าใจแล้วก็ สิรู้ตัวเองดอกว่าเออควรสิเฮ็ดแนวใดให้มันเป็นประโยชน์แม่นบ่ สร้างหยังขึ้นมาเป็นประโยชน์ เสียเงินอันนี้สร้างหยังเห็นบ่ ทำพิธีกรรมแบบนี้ได้ประโยชน์หยัง